สวัสดีค่ะ นี่คือช่องทุกเรื่องในโลกใบนี้ เมื่อเร็วๆนี้มีแนวโน้มว่ารัสเซียอาจจะบุกยูเครน เนื่องจากมีการส่งกำลังทหาร 100,000 นายไปที่ชายแดนบริเวณที่ติดกับยูเครน สหรัฐและสหภาพยุโรปเตือนรัสเซียว่าหากบุกยูเครนพวกเขาจะต้องเผชิญกับผลที่จะตามมาที่รุนแรง ดังนั้นจึงมีความกังวลว่าอาจจะเกิดสงครามขึ้นอีกครั้งหรือไม่ วันนี้เราจะมาดูกันว่าอะไรคือสาเหตุของความขัดแย้งระหว่างรัสเซียกับยูเครนกันค่ะ แล้วก็เช่นเดียวกับความขัดแย้งอื่นๆ ก่อนจะเข้าใจปัจจุบันเราจะต้องรู้อดีตกันก่อนค่ะ อันที่จริงแหล่งกำเนิดของรัสเซียและยูเครนเริ่มต้นขึ้นในอาณาเขตเคียฟ ซึ่งก่อตั้งในปีคริสต์ศักราช 882 นั่นก็หมายความว่ารัสเซียและยูเครนมีรากฐานต้นกำเนิดบรรพบุรุษเดียวกัน อย่างไรก็ตามในปี 1237 เมื่อมองโกลรุกราน บ้างก็ย้ายไปยังดินแดนซึ่งก็คือมอสโกในปัจจุบัน ซึ่งทั้งสองประเทศต่างใช้วิถีทางศาสนาและภาษาที่แตกต่างกัน แต่เมื่อมีการเกิดสหภาพโซเวียตในปี 1922 ยูเครนก็ถูกรวมอยู่ในสหภาพโซเวียตอีกครั้ง และในเวลานี้สหภาพโซเวียตได้รวมดินแดนบางส่วนของรัสเซียเข้าไว้อยู่ในยูเครนเพื่อความสะดวกในการบริหาร และในปี 1954 ไครเมียดินแดนของรัสเซียก็ถูกรวมเข้ากับยูเครนด้วย ซึ่งก็ไม่เป็นปัญหาอะไรเพราะในขณะนั้นยูเครนเป็นส่วนหนึ่งของสหภาพโซเวียต แต่เมื่อสหภาพโซเวียตล่มสลายในปี 1991 ก็ได้กลายเป็นเมล็ดพันธุ์แห่งความขัดแย้งขึ้น เนื่องจากภูมิหลังทางประวัติศาสตร์ที่กล่าวมากันก่อนหน้านี้ มีชาวรัสเซียที่สนับสนุนรัสเซียจำนวนมากที่อาศัยอยู่ในยูเครนตะวันออกและไครเมีย และมีชาวยูเครนที่ต่อต้านรัสเซียจำนวนมากอาศัยอยู่ในยูเครนตะวันตก แล้วเหตุใดชาวยูเครนที่มีรากฐานเดียวกันกับรัสเซียจึงมีความรู้สึกต่อต้านรัสเซีย ความรู้สึกต่อต้านรัสเซียนี้ต้องย้อนกลับไปในสมัยที่สตาลินปกครองสหภาพโซเวียต ในเวลานั้นสตาลินใช้นโยบายเอาระบบอุตสาหกรรมมาใช้อย่างจริงจังเพื่อไล่ตามฝั่งตะวันตก และต้องการว่าจ้างแรงงานถูกและสินค้าเกษตร เพื่อได้จุดประสงค์นี้พื้นที่เกษตรกรรมและปศุสัตว์จึงถูกริบและมีการจัดตั้งระบบนารวม ส่วนชาวนาที่ต่อต้านนโยบายนี้ก็ถูกส่งไปยังค่ายกักกัน และเนื่องจากการผลิตสินค้าทางเกษตรค่อนข้างลดลงสืบเนื่องมาจากการทำนารวม ชาวยูเครนประมาณ 3 ล้านคนเสียชีวิตจากความอดอยากระหว่างปี 1932 และ 1933 ดังนั้นชาวยูเครนตะวันตกของประเทศยูเครนจึงมีความเกลียดชังอย่างแรงกล้าต่อรัสเซีย ปัญหาก็คือในมุมมองของรัสเซีย ยูเครนและเบลารุสทำหน้าที่เหมือนเขตกันชนระหว่างรัสเซียกับนาโตและเมื่ออยู่ติดกับทะเลดำซึ่งเป็นเส้นทางเดียวของรัสเซียในการเข้าถึงมหาสมุทรแอตแลนติกทำให้ยูเครนเป็นประเทศเศรษฐกิจและกำลังทหารภูมิภาคที่สำคัญของรัสเซีย เมื่อสหภาพโซเวียตล่มสลายในปี 1991 สหภาพโซเวียตเสนอเงื่อนไขหนึ่งข้อแก่สหรัฐอเมริกาและนาโต้คือการถอนกำลังทางทหารออกจากยุโรปตะวันออก กล่าวอีกนัยหนึ่งก็คือการหยุดยั้งไม่ให้นาโต้แผ่ขยายอิทธิพลเข้าไปในดินแดนของโซเวียตในขณะนั้น อย่างไรก็ตามเนื่องจากประเทศในยุโรปตะวันออกเช่นโปแลนด์ สาธารณรัฐเช็ก และฮังการีเข้าร่วมในนาโต้ในปี 1999 บัลแกเรียและสโลวาเกียเข้าร่วมนาโต้อีกครั้งในปี 2004 สัญญาจึงไม่ได้เป็นไปตามที่สัญญาไว้ และความก้าวหน้าของนาโต้ในทางตะวันออกก็ยังคงดำเนินต่อไป การขยายอิทธิพลของนาโต้ไปทางตะวันออกกระตุ้นรัสเซียอย่างมาก ซึ่งเป็นสาเหตุที่รัสเซียอ้างว่าการลุกรานจอร์เจียในปี 2008 และมาตรการเชิงรุกอื่นๆของรัสเซียอีกหลายประการที่เกี่ยวข้องกับยูเครนก็เป็นการป้องกัน และในปี 2014 ยูเครนซึ่งกำลังประสบปัญหาวิกฤตเศรษฐกิจนำโดยประธานาธิบดียานุโควิช ผู้นำที่นิยมรัสเซีย เขาได้รับเงินกู้จำนวน 15,000 ล้านดอลลาร์จากรัสเซียเพื่อเอาชนะวิกฤตเศรษฐกิจ โดยมีเงื่อนไขคือการล้มเลิกเป็นภาคีของสหภาพยุโรป อย่างไรก็ตามในปี 2014 ประธานาธิบดียานุโควิชได้หลบหนีไปยังรัสเซีย เนื่องจากชาวอุเนียจากภูมิภาคตะวันตก ซึ่งสนับสนุนการเข้าร่วมสหภาพยุโรปอย่างแข็งขัน ได้จัดให้มีการประท้วงที่เข้มข้นขึ้น ต่อมาเมื่อมีการแนะนำนโยบายต่อต้านรัสเซียและดำเนินมาตรการเพื่อแยกภาษารัสเซียออกจากภาษาราชการ ความโกรธแค้นของชาวรัสเซียในภูมิภาคตะวันออกก็ระเบิดขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งในสาธารณรัฐไครเมียถือครองดินแดนส่วนใหญ่ของคาบสมุทรไครเมีย ซึ่งมีชาวรัสเซียคิดเป็นประมาณ 60% การประท้วงเพื่อสนับสนุนการแยกตัวออกจากกันและความเป็นอิสระจึงเกิดขึ้น โดยมีการประกาศเพื่อความต้องการมีอิสรภาพในวันที่ 11 มีนาคม 2014 ต่อมาในวันที่ 16 มีนาคม ได้มีการลงคะแนนเสียงสนับสนุนหรือคัดค้านการผนวกกับรัสเซีย การผนวกกับรัสเซียได้รับการอนุมัติโดยได้รับความสนับสนุนอย่างท่วมท้นถึง 96% ต่อมาในวันที่ 21 มีนาคมประธานาธิบดีปูตินลงนามในการผนวกดินแดนและไครเมียกลับคืนสู่รัสเซีย ในเดือนเมษายนกองกำลังแบ่งแยกดินแดนในยูเครนตะวันออกประกาศอิสรภาพจากยูเครนและผนวกเข้ากับรัสเซียก่อให้เกิดกบฏและกลุ่มแบ่งแยกดินแดนในภูมิภาคดอนบัสหรือก็คือสงครามดอนบัส ในการตอบสนองต่อการกระทำของรัสเซียนี้ในปี 2016 ยุโรปได้ส่งกองกำลังนาโต้เข้าไปในเอสโตเนีย ลิทัวเนีย ลิเวีย โปแลนด์ โรมาเนีย และบูลการี และยูเครนได้ร้องขอให้เป็นสมาชิกนาโต้อย่างต่อเนื่อง โดยระบุการเข้าร่วมนาโต้ในรัฐธรรมนูญของตนในปี 2019 อย่างไรก็ตามดังที่ชาติตะวันตกทราบดีว่าการที่ยูเครนเข้าเป็นสมาชิกนาโต้นั้น รัสเซียถือว่าเป็นการข้ามเส้นและตระหนักดีว่าการเข้าร่วมของนาโต้อาจจะนำไปสู่สงครามได้ ชาติตะวันตกจึงไม่อนุญาตให้ยูเครนเข้าไปในภาคีนาโต้ นอกจากนี้แม้ว่ายูเครนซึ่งมีความโกลาหลทางเศรษฐกิจและการเมืองจะได้เข้าร่วมกับนาโต้ก็ตาม มันเป็นสถานการณ์ที่สหภาพยุโรปจะได้รับแต่ความสัมพันธ์ที่แย่ลงกับรัสเซียเท่านั้น และไม่ได้อะไรเพิ่มเติมมากขึ้นเลย นอกจากนี้เนื่องจาก 40% ของก๊าซที่ใช้ในยุโรป รัสเซียก็เป็นผู้จัดหาให้ มีโอกาสน้อยมากที่ประเทศในยุโรปจะเอาเงินจำนวนมากมายมาใช้เพื่อยูเครน ซึ่งไม่ได้ผลกำไรมหาศาล นอกจากนี้สหรัฐยังไม่ต้องการให้มีความขัดแย้งกับรัสเซียในยุโรปอีกในช่วงเวลาที่สถานการณ์ต้องให้ความสำคัญกับจีนมากกว่า ดังนั้นจึงมีการวิเคราะห์คาดการณ์ว่ารัสเซียจะบุกยูเครนในเดือนมกราคมปีหน้า และมีการวิเคราะห์ยังกล่าวว่ารัสเซียจะใช้เฉพาะพื้นที่ทางตะวันออกของยูเครน ซึ่งมีแนวโน้มสนับสนุนรัสเซียอย่างแข็งแกร่งภายใต้อิทธิพลของรัสเซีย เป็นไปไม่ได้เลยที่จะยึดยูเครนทางทหารอย่างสมบูรณ์ ซึ่งมีอาณาเขตใหญ่เป็นอันดับ2ในยุโรปรองจากรัสเซีย และนั่นก็คือการคาดการณ์ว่าจะไม่มีการรุกรานยูเครนอย่างเต็มรูปแบบ เนื่องจากการบุกรุกยูเครนจะสร้างความเสียหายทางการเมืองและเศรษฐกิจระหว่างประเทศมากกว่าจะดี แต่ยังมีความเป็นไปได้ที่แทนที่รัสเซียจะรุกรานยูเครนโดยตรง แต่จะก่อความไม่สงบภายในยูเครนผ่านสงครามแบบผสมผสาน โดยใช้สงครามข้อมูลและวิธีการที่ใช้ไม่ได้แบบดั้งเดิม และเพิ่มอิทธิพลเหนือยูเครน สำหรับตอนนี้เราไม่รู้ว่าปูตินจะเลือกใช้วิธีไหน แต่เมื่อพิจารณาจากสถานการณ์แล้ว ความขัดแย้งที่เกี่ยวข้องกับยูเครนนั้น น่าจะยังไม่ยุติในเร็วๆนี้ ฉันคิดว่าเป็นสถานการณ์ที่ประชาชนชาวยูเครนไม่ควรปล่อยให้ชะตากรรมของพวกเขาตกอยู่ในมือของมหาอำนาจ และควรทำเพื่อความก้าวหน้าของตนเอง ผ่านการทูตที่แยกอารมณ์ออกมาให้ได้มากที่สุด แม้ว่าจะเป็นเรื่องยากก็ตาม ขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามนะคะ ท่านผู้ชมยังสามารถเป็นผู้สนับสนุนช่อง เพื่อช่องสามารถดำเนินแบบนี้ต่อไปได้ โดยการโอนเงินผ่านเลขที่บัญชีที่ขึ้นให้อยู่นี้ ขอขอบพระคุณสำหรับการสนับสนุนทุกช่องทาง ขอให้ท่านและครอบครัวมีความสุขสุขภาพแข็งแรง แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ